ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงท้ายสั้นตัว CBR ตัวแรกอะครับผมก็จะเป็นปี 2017 ถึงปี 2019 อันนี้ท้ายสั้นตัวนี้จะใส่กับปี 2020 ถึง 2022 ไม่ได้นะครับผมจุดยึดมันจะคนละจุดกัน นี่ก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นหลักๆครับที่ใส่ด้วยกันไม่ได้ก็จะมีกันล้มของตัวเก่าก็จะใส่กับตัว 2020 ขึ้นไปไม่ได้เหมือนกันครับผม แล้วก็ตัวครอบแข้งใส่ด้วยกันไม่ได้เหมือนกัน นี่แหละครับผมข้อแตกต่างระหว่าง CBR 650R กับ CBR 650R ตัวใหม่ ครับผมที่เป็นเจนใหม่มามันจะใช้ด้วยกันไม่ได้ ตรงนี้ ถ้า ลูกค้าสั่งของหรือยังไงกรุณารบกวนบอกปีด้วยนะครับผมเพราะว่าผมจะได้ดูสินค้าถูกปีให้ โอเคครับผม